สวัสดีคุณคนที่รัก สิ่งมีชีวิตที่กำลังยกระดับกำลังหายใจเอาชีวิตใหม่เข้ามา สิ่งมีชีวิตที่กำลังยกระดับทั้งหมดกำลังประสบกับความหายนะครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงภายใน การก้าวข้ามความท้าทายในอดีต และโอบรับการแสดงออกในตนเอง การไตร่ตรองและศักยภาพในตนเองที่สูงขึ้น เสริมสร้างความเชื่อมั่นในฐานะกลุ่มคนที่ก้าวขึ้นสู่การชี้นำอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สนับสนุนจักรวาล ในขณะที่เดินทางผ่านจุดจบ ของโลกเก่า และยังคงขยายพลังงานต่อไป ในสิ่งที่ไม่รู้จักมากขึ้น การสะท้อนตนเองในระดับที่สูงขึ้น กำลังนำตนเองไปสู่การเคลื่อนตัวไปข้างหน้า และตำแหน่งเชิงบวกในชีวิต เสริมพลังให้ตนเอง เอาชนะอุปสรรคได้อย่างง่ายดาย รวมถึงความท้าทายที่รับรู้ทั้งหมด ในขณะที่โอบรับโอกาสใหม่ๆสำหรับวิวัฒนาการที่มีสติสัมปชัญญะของตนเอง มีพลังงานสากล ที่มีจุดมุ่งหมายบนดาวเคราะห์ ที่กำลังขึ้นของเรา พลังงานนี้กำลังปรับทิศทางการตื่นรู้ในการเกิดใหม่ร่วมกัน และสนับสนุนชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ที่นี่ อย่างเต็มที่ ในขณะที่ตัวตนยังคงรักษาอารมณ์ โดยรับรู้ถึง การผสานรวมของพลังงาน ที่รักษาแล้ว นี่คือจุดดึงดูดสำหรับการใช้ชีวิตมิติที่ 5 อย่างมีสติ สร้างการรักษาผ่านช่องทางศักดิ์สิทธิ์ของตัวตน และขยายเข้าไป ในจักระหัวใจ เข้าไปในห้องและพื้นที่ทั้งหมด ในขณะที่แยกตัวชำระล้างขจัดพิษและชำระล้างพลังงานเชิงลบของโลกเก่า การยอมรับในการปล่อยวางการควบคุม ทางสติสัมปชัญญะทุกรูปแบบ ในขณะที่แหล่งกำเนิดศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแทรกแซงชีวิต ที่กำลังก้าวไปสู่จุดสูงสุดนั้น ครอบคลุมทุกสิ่งแล้ว ซึ่งบางครั้งอาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงการสิ้นสุด และการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันได้ ซึ่งจะขจัดสถานการณ์ที่ผิดพลาด เป็นพิษ ผู้คน และความสัมพันธ์ที่เป็นเวรกรรมออกไปจากเส้นทาง ช่วงปลายปีนี้เป็นช่วงแห่งการไตร่ตรองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การตรัสรู้ การตระหนักรู้ถึงความเป็นจริงที่ได้มารู้ว่า ใครคือสิ่งที่แท้จริงในชีวิต ผู้อื่นและในตนเอง หลังจากที่ใช้เวลาหลายปีในการกำจัดอัตลักษณ์ที่เป็นเท็จ บัดนี้กำลังก้าวไปสู่โลกใหม่ ในฐานะส่วนรวมดั้งเดิม ของการสร้างสรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ หลายคนได้รับการอัปเกรดและปรับเปลี่ยนระบบการยกระดับ ซึ่งจะช่วยยกระดับตนเองไปสู่กรอบความคิดด้านพลังงานใหม่ของโลกใหม่ การเปลี่ยนฤดูกาลจากราศีพิจิกเป็นราศีธนูกำลังนำพาพลังงานใหม่ เข้ามาสู่โลกของเรา จิตใจที่แจ่มใสขึ้นในพลังงานใหม่นี้จะกระตุ้นให้ตนเองจดจ่ออยู่กับการแสดงความปรารถนาของจิตวิญญาณ ที่สอดคล้องกับแรงสั่นสะเทือนทำให้วิสัยทัศน์เกี่ยวกับโลกใหม่ของตนเองชัดเจนขึ้นมาก หัวใจที่สูงขึ้นคือหัวใจที่ได้รับการเยียวยาในพลังงานของโลกใหม่ หัวใจจะเลือกที่จะขยายตัวออกไปในความสุข ความสงบภายใน การสำรวจโลกใหม่ การเชื่อมโยงที่แท้จริง ความสามัคคี ความสมดุล ความสอดคล้อง การแสดงออกที่แท้จริง จิตสำนึกแห่งความสามัคคี การขยายตัวอย่างมีสติ การผจญภัยและประสบการณ์ที่มีความหมาย การปล่อยความรู้สึกเชิงเส้นตรงของการควบคุมในฐานะที่เป็นแหล่งของพระเจ้ากำลังแทรกแซงในทุกด้านของชีวิต โดยสัมผัสประสบการณ์นี้ผ่านการเปลี่ยนแปลงตนเอง โดยการกำจัดสิ่งที่ยึดติดภายในและภายนอกจากตัวตนในอดีต ความสัมพันธ์ทางกรรม ความเชื่อมโยง วัฏจักรในอดีต และวงจรที่ถูกโปรแกรมไว้ ก้าวข้ามความเจ็บปวดในอดีตและเปลี่ยนมันให้เป็นจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า โดยรู้ว่าความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการปรับสภาพและวาระของโลกเก่า และขณะนี้ก็ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่กว่ามากเพื่อทุกคน ภูมิปัญญาที่สั่งสมมาจากประสบการณ์ของตนเองในอดีต ล้วนมีวัตถุประสงค์ร่วมกันอันลึกล้ำและยิ่งใหญ่ ซึ่งทุกสิ่งที่ตนเองได้ประสบมา ทุกสิ่งที่ได้ประสบมาในปัจจุบัน และในระยะเวลาข้างหน้าทั้งหมด ก็เพื่อช่วยให้ตนเองรู้จักว่าตนเองคืออะไรกันแน่ ซึ่งอยู่เหนือการเขียนโปรแกรมของมนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่ยกระดับซึ่งเข้ามาช่วยในการเปลี่ยนแปลงระดับโลกนี้ ต้องการสิ่งต่างๆมากขึ้นสำหรับการก้าวสู่ระดับต่อไป และส่วนรวม เนื่องจากพลังงานของโลกใหม่นี้ จะกระตุ้นการรวมตัว และพลังที่แท้จริงของตนเอง ซึ่งจะเพิ่มคุณค่าและความสมควรได้รับในตนเองเป็นอย่างมาก ขณะนี้กำลังทิ้งเงาของอดีตไว้เบื้องหลัง ค้นหาความหมายและจุดมุ่งหมายที่สูงขึ้นในความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานในอดีตของมนุษย์ เปลี่ยนไปรับรู้ความจริง เพิ่มความคิดเชิงบวก มองโลกในแง่ดี กำหนดโทนสีของโลกใหม่ ในขณะที่ตนเองเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวสู่ความสำเร็จครั้งสำคัญในการยกระดับครั้งต่อไป การเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงการยกระดับในปี 2025 นี้ จะกระตุ้นพลังงานการล้างที่สำคัญ การกำจัดโครงสร้างต่างๆที่เกิดจากความกลัว ซึ่งฝังลึกอยู่ในความทรงจำของเซลล์ การปลดปล่อยและล้างความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จักออกจากร่างกายของเซลล์ นี่คือสิ่งที่จะกระตุ้นศักยภาพที่แท้จริงของตัวตนความกลัว ไม่ใช่พลังงานบนโลกใบนี้ที่จะสนับสนุน Ascension ให้ในความถี่โลกใหม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่ต้องมีการจัดการก็คือ พลังงานของตนเองในบทต่อไป ของการพัฒนาตนเอง หลายคนอาจรู้สึกท้าทายกับด้านวินัย ในตนเองในชีวิต การตระหนักรู้ถึงทางเลือกและเจตนาของตนเอง อย่างมีสติถือเป็นพลังอันเหลือเชื่อ การขยายไปสู่การตระหนักรู้ที่สูงขึ้นว่า ตนเองเลือกที่จะลงทุนเวลา และพลังงานไปที่ใดในการใส่ใจ อย่างสัญชาตญาณต่อการเลือก และการตัดสินใจ การคงไว้ซึ่งการแสดงออกที่แท้จริง ดวงจันทร์ใหม่ดวงต่อไป กระตุ้นให้ผู้ที่ขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่ ประเมินและปรับเปลี่ยนด้านต่างๆของตนเองอีกครั้ง ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ในปัจจุบันนี้ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง ของดาวเคราะห์ครั้งใหญ่ และลึกซึ้ง ซึ่งเตรียมเราให้พร้อมสำหรับการสิ้นสุดของปี 2024 ในช่วงเวลานี้ ผู้ที่ขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่ อาจรู้สึกถึงความต้องการภายในที่จะไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง ถึงวัฏจักรของตนเองในอดีตทั้งหมด โดยยอมรับว่าพวกเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ในช่วงชีวิตนี้ หลายคนจะประสบกับ การทบทวนชีวิตจากทุกแง่มุมของช่วงชีวิตนี้ จนถึงปัจจุบันประสบการณ์ที่ถูกกดขี่และถูกลืมจะปรากฏขึ้นบนพื้นผิว การทบทวนตนเองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนี้ จะสร้างการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงภายในที่สำคัญ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตบนโลกที่มีสติสัมปชัญญะใหม่ ในปี 2025 การจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆในโลกภายนอก จำเป็นต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นจากภายในเสียก่อน วลีที่ว่า ภายในก็เป็นเช่นนี้ ภายนอกก็เช่นนี้ เน้นย้ำถึงความเชื่อมโยงระหว่างสภาวะภายในของเรา และการสะท้อนกลับจากภายนอก ผู้ที่มีส่วนร่วมในงานภายใน อย่างมีสติสัมปชัญญะ กำลังรับรู้และเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นของโลก การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดบนโลกมีลักษณะแบบคู่ตรงข้าม ซึ่งครอบครองทั้งขั้วจิตสำนึกที่ต่ำกว่า และที่สูงกว่า สตาร์ซี ข้อมูลการขึ้นสู่สวรรค์ใหม่ กำลังมาถึงโลกของเรา และรวมกัน ส่งผลให้สามารถค้นพบชิ้นส่วนปริศนาเพิ่มเติมอีกมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่จิตสำนึกไม่เคยรู้มาก่อน สตาร์ซีดกำลังก้าวหน้าอย่างไม่ธรรมดา โดยดำเนินต่อไป ด้วยศรัทธาและความเชื่อมั่นที่ไม่สั่นคลอน ในแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง จงเชื่อว่าแผนการของจักรวาล จะปรากฏขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะพบอุปสรรคใดๆบนเส้นทางก็ตาม ไม่มีสิ่งใดสามารถหรือจะขัดขวางจุดประสงค์ ของแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ที่ออกแบบมา โดยเฉพาะสำหรับคุณ และการยกระดับชีวิตที่นี่ได้ ด้วยรักและทุ่มเท ในการบริการสู่การยกระดับ เรารักคุณเสมอ